Hi สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ กลับเข้ามาสู่ช่องของ MANGMUBINDEI และวันนี้นะคะเราก็จะมา reaction นะคะกับตัวเพลง INTOTHEFIRE เนาะของหนุ่มๆ INTO1 นั่นเองค่ะ แต่ว่าคราวนี้นะคะเป็นเวอร์ชันในห้องซ้อมเนาะหรือว่าในสตูดิโอของทาง YGG1 นะคะ ก็เอาเป็นว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ ไปเลย INTOTHEFIRE เป็นเวอร์ซ้อมที่แบบมันดีมากเลยนะ คือยอมใจ blocking จริงๆอะตั้งแต่ดูมา พี่ริกกี้ น้องหลิวต้องยอมจริงๆกับหัวสีแดงเนี่ยคือเหมือนแอเรียลเลยอะ น้องนายอ้าวผมเปลี่ยนสีอีกแล้วเหรอ คืออินเนอร์แต่ละคนคือได้นะได้เวอร์ AK เอรู้สึกว่าใน MV ผมสีน้ำเงินปะ พี่เคอร์พี่เคอร์ โอ้โหมาแบบเป็นคู่เลยนะ อินเนอร์ก็ต้องยอมแบบแพทริกอะสายตรงสายตาเนี่ย Jiayuan คือถ้าเต้นแบบพร้อมเพรียงกันมากเลย ชอบท่าลีดมือมาก นี่ไฮโน้ตได้ยินสักทีหนึ่ง ท่าสวย มีการแปรทงแปรแถวด้วยแบบ น้องนาย ใดๆก็คือมีความปุกปิกอยู่เนาะ อันนี้ตัดออกได้ไหมโลโก้เนี้ยตัดออกตัดออกตัดออกเลย ทุกคนคือแบบหลังจากที่ดูจบแล้วคือแบบมันดีมากคือเป็นอีกหนึ่งเวอร์ชันเลยเนาะคือแบบมันดีจริงๆซึ่งท่าเต้นต่างๆก็คือแบบได้เห็นชัดแล้วคือ ท่าเต้นคือดีมากคือต้องยอมใจ choreograph ต่างๆคนออกแบบท่าเต้นต่างๆเนาะก็นี่ก็คิดไปแล้วว่าคือคนออกแบบท่าเต้นก็คือพี่ริกกับพี่ Santa เหมือนเดิมก็คือแบบ ทรงงานหนักมากเลยนะคะสองคนนี้ก็คือจากที่ดูการเต้นอ่ะคือสองคนเนี้ยจะแบบประกบคู่กันตลอดเลยนะถ้าดูดีๆอะคือแบบถ้าสังเกตดีๆเนาะคือสองคนนี้คือจะประกบคู่ต่างๆเลยเนาะไม่ว่าจะเป็น blocking ไหนนะโอ้โหดีมากคือแบบคุมทีมได้ดีมากเลยเนาะสองคนนี้ก็คือเป็น main dance ที่แบบดีมันปังเนาะกับสองคนนี้ ซึ่งท่าเต้นต่างๆคือแบบดีมากคือบางท่าก็แอบจะยากไปนิดนึงแต่บางท่าก็คือเต้นตามกันได้เนาะแล้วก็ในส่วนของ blocking คือยอมใจจริงๆเพราะ blocking มันโหดมากคือแทบจะเปลี่ยน blocking แทบจะทุกท่อนนะคือเดี๋ยวก็แถวเฉียงเดี๋ยวแถวหน้ากระดานเดี๋ยววงกลมตรงกลางเดี๋ยวก็แบบบล็อกสามเหลี่ยมเดี๋ยวก็ ต่างๆ คือ blocking ต้องยอมจริงๆอะเพราะว่ามันโหดมาก คือท่าเต้นคือแบบยอมใจนะแอบชอบมีท่าเต้นนี้ด้วยหลีดมือหรือว่าจะเป็นแบบท่าเต้นกังฟูด้วยแอบมาผสมผสานคือเป็นการผสมผสานท่าเต้นได้แบบลงตัวมากๆเลยเนาะ แล้วก็ในส่วนของไอ้นี่หน่อยการถ่ายทำก็คือ แอบแบบอยากให้แบบถ่าย long take มากกว่านะเพราะว่า ดูคลิปนี้ที่เขาแบบถ่ายออกมาแล้วคือแบบมันมีการตัดภาพไปนิดนึงคือมันทำให้เหมือนตัด mood อารมณ์ไปนิดนึงเนาะก็แบบอยากให้มันถ่าย long take ให้ถ่ายไปยาวๆเลยแบบ เห็นแบบโดยทั่วแต่ว่าก็แอบสงสารหนุ่มๆนิดนึงเนาะเพราะว่ากลัวว่าถ่ายยาวปุ๊บแล้วมันจะเหนื่อยเพราะว่าดูจากท่าเต้นแล้วก็ blocking แล้วคือ ก็อย่างนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะแล้วก็มาในส่วนของเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมต่างๆก็คือ ดีมากเลยค่ะคือมันขาว ทุกคนคือขาวมากแล้วพอใส่ชุดขาวคือแบบหล่อแต่ส่วนตัวคือแอบชอบชุดของ AK นิดนึงคือ ชุดนี้มันเข้ากับ AK มากทำให้แบบ AK หล่อมากแล้วยิ่งผมสีเทาคือ ดีมากๆ AK คือหล่อมาก แล้วจากตอนใน MV เนาะก็คือแบบผมสีน้ำเงินแล้วพอตัดภาพอันนี้ก็คือแบบสีมันเหมือนจะหลุดแล้วปะก็กลายเป็นสีเทาออกเทาๆนิดนึงก็คือแบบ AK ทรงนี้สีนี้ชุดนี้หล่อ หล่อเลยนะคะกับ AK เนาะแล้วก็ น้องนายกับน้องหลิว ชุดคู่เหรอ เอ๊ะหรือว่าไงชุดคู่เหรอคือคนอื่นอะชุดก็คือกางเกงขายาวแต่ว่าของน้องนายกับของน้องหลิวก็คือกางเกงขาสั้น ชุดคู่เหรอหรือว่าไง โอ้โหแต่ว่าชุดของน้องนายคือแบบน่ารักนะคือแบบ สีผมจากตอนแรกคือใน MV เป็นสีแบบออกดำกับสีเหลืองๆเป็นบลอนด์ขาวเนาะก็ คลิปนี้ก็คือ ดำชมพูเลยจ้ะก็คือเป็นแบ็คพิงค์ไปเลย ก็ ทรงผมนอกจากสีชมพูแล้วถุงเท้าก็ยังสีชมพูอีก ก็คือเข้ากันดีคือแบบทำให้น้องนายแบบ น่ารักปุกปิกนิดนึงเนาะกับน้องนายแล้วคือแพทริก ถึงแม้ว่าจะใส่ชุดสีขาวนะคะแต่ว่า ถุงเท้าก็ยังคงคอนเซปต์เดิมก็คือเป็นตัวตน character ของแพทริกเนาะก็คือถุงเท้าคนละสีก็คือคราวนี้มาสีแดงน่าจะสีแดงแหละกับสีชมพูเลยก็คือ น้องคือแบบ คง character ความเป็นน้องของแพทริกนั่นเอง ซึ่งชุดของคนอื่นก็คือแบบเข้ากันดีมากอย่างของ Linmo เนี่ยเป็นไหมพรมของ Mika คือแบบตอนแรกดูเหมือนชุดนักบาสเลยนะแบบใส่เสื้อคลุมเหมือน ตัวการ์ตูนอนิเมะญี่ปุ่นเนี่ยแบบหล่อหล่อมากพี่เคอร์ก็คือแบบ สูทเป็นกายเสื้อคอยาวเนาะคือแบบหล่อมากแล้วผมสีขาวพี่แกคือแบบหล่ออยู่แล้วเนาะแล้วคือ Santa พี่ Santa กับพี่ริกกี้คือ ต้องยอมใจจริงๆ ไม่ว่าจะตรงท่าเต้นคือเก็บลายได้ดีมากแล้วก็นี่ท่าเต้นอ่ะคือทุกคนคือเก็บลายได้ดีมากลายเต้นคือคมมากคือแบบยอมจริงๆเนาะโดยรวม ของคลิปนี้ก็คือดีค่ะคือแบบมัน สมการรอคอยแหละกับ INTO1 กับเพลง INTOTHEFIRE เนาะแต่ว่า แอบติดตอนท้ายนิดนึงกับตัวที่มันเป็นพื้นหลังสีดำแล้วก็มีตัวโลโก้ขึ้นมาคือ ไม่ต้องเอามาก็ได้ไหมอันเนี้ยคือแบบตัดออกไปเลยก็ได้ยิ่งดีเนาะก็คือแบบให้จบแบบที่หนุ่มๆทั้ง11คนคือตั้งท่ารอแค่นั้นพอคือตอนสุดท้ายคือไม่ต้องใส่มาก็ได้อีตัวแบบ tagline หรือว่าโลโก้อะไรต่างๆนะไม่ต้องเอามาก็ได้เนาะคือแบบให้จบที่ตัวศิลปินเลยก็เอาแค่นั้นพอเนาะก็ไม่ต้องแบบ ก็เอาเป็นว่านะคะยังก็อย่าลืมติดตามผลงานของหนุ่มๆกันต่อไปเนาะกับหนุ่มๆ INTO1 ไม่ว่าจะผลงานเพลงหรือผลงานคอนเทนต์ต่างๆอะไรที่เขาจะปล่อยออกมาเนาะก็ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจ support กันต่อไปเนาะแล้วก็ MV ก็คือแบบล้านแตกกันไปแล้วเนาะก็ยังไงก็อย่าลืมไปปั่น MV กันเนาะสำหรับชาว Insider ทั้งหลายที่คือไปปั่นกันเพื่อแบบให้กำลังใจตัวศิลปินกันต่อไปเนาะก็ยังไงก็ติดตามแล้วก็ support กับหนุ่มๆทั้ง11คนต่อไปเนาะกับหนุ่มๆ INTO1 สำหรับวันนี้นะคะต้องขอตัวลาไปแล้วหากชื่นชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะ บ๊ายบาย
加速心跳，击退风暴。